ครับสวัสดีครับก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดี๋ยวสร้างทดลองไปเลย นะครับคลิปนี้ก็ พอดีมีคอมเมนต์หนึ่งเนาะเขาบอกว่า ไอ้ผมดู ตั้งใจดูตั้งนานนึกว่าจะ ไอ้ บอกวิธีต่อสาย หรือว่าวิธีทำไอ้ปั๊มลมจากคอมตู้เย็นนี่เนาะ ก็พอดีผมไม่ได้ลงนะเพราะปีที่แล้วผมเคยลงไปทีนึงแล้วเนาะก็อ่ะโอเคครับก็ไม่เป็นไร ไอ้เดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูใหม่ก็ได้วิธีทำเนาะ วิธีทำไอ้ คอมตู้เย็นเก่านะครับนี่ตัวนี้ตู้เย็นพังไปแล้วนะครับแบบมันไม่เย็นแล้วนะครับน้ำยาเย็นน่าจะหมดเนาะ ก็ผมนำมา ทำเป็นปั๊มลมใช้มาสองปีแล้วไม่พังเลยนะครับ สูบได้ทุกล้อ อ่ะอันดับแรกก็มาดูก่อนนะครับนี่ลักษณะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็น ไอ เหมือนกันหมดฝั่งขวามือ ก็จะเป็นสายออกเนาะ นี่สายออกนะครับสายลมออกตัวนี้มันปิดตายเนาะตัวนี้ปิดตายเราไม่ต้องไปสนใจเราสนใจแค่ตัวใน เป็นสายลมออกส่วนฝั่งนี้เป็นลมเข้านะครับ ฝั่งนี้เป็นลมเข้าหรือว่าเราเช็คก็ได้นะครับเช็คไอ เสียบปลั๊กดูนะครับเสียบปลั๊กดู แล้วก็เรามาเช็คที่รูนี่นี่รูพวกนี้นะครับ เสียบปลั๊กไอ ว่าลมมันออกทางไหนออกทางนี้หรือว่าทางไหนหรือว่าสายไหนนะครับ อ่า ฝั่งไหนลมเข้าเราก็ลองเอามืออุดดูนะครับอุดมันจะดูดนะครับถ้านี่เหมือนฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันจะดูดนะครับถ้าเรามือไปอุดมันจะดูดนะครับ ก็ฝั่งขวามือนี่มันออกนะครับนี่ ต่อไปหาไอ สายเอาไปนำไปสูบสูบลม สูบได้ถึงรถสิบล้อเลยนะครับแต่มันช้าเนาะมันช้านะครับแต่ก็ยังไวกว่าในปั๊มนะครับปั๊มปตททั่วไปอยู่นะครับยังไวกว่าอยู่ นะครับ สูบได้ทุกล้อยกเว้นยางที่ไม่มียางในเนาะ ยางไม่มียางในนี่ถ้าลมอ่อนเราสูบเสริมได้อยู่แต่ว่าถ้าสูบแบบยางยังไม่ได้มีลมเลยไม่ได้นะครับ อ่ะนี่ครับ ก็ เราเสียบปลั๊กดูนี่เสียบปลั๊กดูนะครับ แล้วเรามาฟังเสียงดู เอามืออุดดูนี่ครับนี่ฝั่งนี้มันดูดเห็นไหม มันดูดนะครับมันดูด พอมันดูดแบบนี้ปุ๊บก็สันนิษฐานเลยว่ามันเป็นฝั่งลมเข้านะครับ อ่าเราก็เจาะรูไว้แบบนี้แหละนะครับหรือว่าเราหากองมาใส่ก็ได้นะครับ หากองมาใส่กันฝุ่นเข้าเนาะหรือว่าเปิดไว้อย่างนี้เลยตัวนี้ผมเปิดไว้อย่างนี้มา สองปีแล้วนะครับอ่า แล้วมาดูฝั่งนี้ฝั่งลมออก อ่านี่ครับ ฝั่งลมออก นี่มันมีลมออกเห็นไหมครับลมดันออก อ่านี่ครับ ก็แค่นี้เองหลักการมันไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรยากเลยครับแบบง่ายๆเลยเนาะ ก็เราหาสายยาวๆกว่านี้มาใส่ก็ได้สายแบบปั๊มเขาใช้กับปั๊มลมเลยนะครับนี่สายเอามาต่อตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นลมเข้านะครับนี่ อ่ ส่วน ส่วนสายปลั๊กก็มันจะมีแค่สองสายนั่นแหละครับเราก็ต่อสองสายไปเลยนะครับแค่นั้นเองนะครับ อ่านี่สายไฟนี่ เราก็ต่อมันมีสองเส้นเนาะ ไอผมมีตู้เย็นอยู่สองเครื่องสามเครื่องนะ มันก็มีแค่สองเส้นนะครับนี่ มีแค่สองเส้นเหมือนเดิมนะครับ ก็เราต่อสองเส้นนี้เขาก็มีไฟเลยนะครับอ่านี่จำไว้นะครับฝั่งขวามือคือลมออกนะครับ อ่านี่คือคือลมออกสายในนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือคือลมเข้าฝั่งฝั่งดูดเนาะตัวนี้คือฝั่งดูดนะครับ อ่านี่แค่นี้เองนะครับแบบว่าหลักการไม่มีอะไรมากเลยง่ายๆนะครับนี่ ฝั่งลมออกแล้วก็ตัวนี้ผมเอาลวดมัดไว้เลยเนาะ <laughs> เอาแบบง่ายๆเลยเราซื้ออะไรมารัดเอาก็ได้ให้มันดีๆกว่านี้เนาะ ครับแต่ตัวนี้ผมเอาลวดมัดเอาก็ใช้ได้มาสองปีแล้วนะครับ อย่างมากก็เปลี่ยนแค่หัว หัวเติมแค่นั้นเองนะครับอ่า ครับเดี๋ยว เสียบดูฟังเสียงใหม่ อ่านี่ครับ ก็เสียงอุดดูมันก็ดูด นี่ดูดครับฝั่งนี้คือดูดนะครับเดี๋ยวทวนอีกรอบก็ได้เนาะนี่ฝั่งนี้คือดูดนะครับ อ่าฝั่งนี้คือลมออก อ่าลมออกนะครับนี่ลมออก เห็นไหมครับ ลมออก ถ้าเราทำใส่ปั๊มลมก็น่าจะได้อยู่นะครับแต่ตัวนี้ผมเอาแบบ ออกจากปั๊มเข้าล้อเลยเนาะแบบสูบเลยนะครับ อ่านี่ครับมันก็สูบได้แต่ว่าเราต้องระวังหน่อยนะครับแบบว่ามันจะ ไอ้ดูไปเรื่อยๆนะครับสูบไปเรื่อยๆจนมันตึงเคาะไปเคาะดูไปเรื่อยๆนะครับอย่าปล่อยไว้นะครับมันระเบิดเลยนะครับยาง นะครับเห็นว่าเล็กๆแบบนี้สูบแรงเหมือนกันนะครับ อ่านี่ครับก็ฝั่งขวามือนะครับจำไว้นะครับฝั่งขวามือที่ เป็นสอง ขานะคือลมออกขาในคือลมออกนะครับส่วนซ้ายมือนี่คือลมเข้าแค่นั้นเองหลักการง่ายๆไม่มีอะไรมากเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับ อ่ะโอเคครับก็ ขอบคุณมากที่เข้ามาดูจนจบคลิปก็มีคอมเมนต์ทักมาเนาะว่า อยากดูวิธีต่อนะครับจัดให้นะครับนี่ก็แค่นี้นะครับหวังว่าจะเข้าใจเนาะ นะครับผมก็พยายามพูดให้เข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะแต่ว่ามัน ก็หวังว่าจะเข้าใจนะครับ <laughs> ซ้ายคือลมเข้าขวาคือลมออกสองสายเนี่ยคือสายไฟแค่นั้นเองนะครับง่ายๆ นะครับสายไฟเข้าแค่นั้นเอง อ่ะขอบคุณมากครับ